สวัสดีครับผม บี บี เอ็น Gamer วันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเกม Clash of Clans นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันกับในเมืองเล็กของผมนะครับ ก็เมืองนี้ก็ไม่ได้เล่นตั้งเดือนหนึ่งเลยมั้ง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่าเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการกดสร้างแคนไปนะครับ ไม่ได้สร้างสิ เนี่ยกดไอ้นี้เมื่อกี้ เออ เอานะเราได้แคนมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแคนอยู่นะครับ ก็ ถ้าใครมีแคนดีๆแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับ อืม นะ หรือถ้าใครไม่อยากให้ผมเข้าด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ ผม ผมไม่แคร์นะครับ เพราะผมไม่ใช่แป้ง อืม มันคนละแป้งเลยสัตว์ มันก็เล่นไปได้เนาะ วันนี้ก็ไม่ได้เล่นตั้ง เดือนหนึ่งแล้วเนาะ ก็ ไม่ได้กดเข้ามาเลยนะครับ ก็กดเข้ามาบ้าง กดเข้ามาอัพ อัพของนะครับ ก็เนี่ย แม่งอัพเป็นเลเวลสามหมดเลย เหลือไอ้พวกนี้เลเวลสี่อยู่ ปืนอะไรก็เลเวลสามหมดเลยเนาะ อ่า ตอนนี้ก็กำลังอัพ กองเพลิงอยู่นะครับ กองไฟกองอะไรก็ช่างมันนะครับ ก็ ไปบุกก่อนดีกว่า บุกหาเงินนะครับ เพื่อจะเอามาอัพอะไรก็ไม่รู้ เอามาเงินเยอะๆครับ พันเดียวเอง เอาไปทำมะเขืออะไรวะ นี่ดิ น้ำยาตั้งหมื่นหนึ่ง ใหญ่อยู่ถังเดียว มึงแจบแน่ ยักษ์กูเยอะกูบอกเลย อืม มีข้างๆไหม ไม่มีซะด้วย โอ้โห น้ำยาเพิ่นโคตรเยอะ ไปเลยลูกพ่อ ปล่อยยังไงก็ชนะเนี่ย ถ้าแพ้มากูจะหัวเราะให้ดู ลืมเปิดเสียงเกมดีกว่า ไม่เป็นไร เอาเงียบๆนี่แหละดี อืม ดีมากเลย น้ำยา ลงพรวดๆเลย โหพุ่งพรวดเรียบร้อย เงินพันสอง พันแปด พัน พันแปดใช่ไหม สองพันแปด น้ำยาได้มาตั้งหมื่นหนึ่ง อัพอะไรดี อัพอันนี้ไหม เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเราอัพ เราจะเอาบ้านไหนผลิตทหารบ้านเดียวดิ ไม่เอาดีกว่า เอาอัพอันนี้ดีกว่า เออก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาทำนะครับก็ ลองไปหาแคนดูไหม หาแคนที่เทงๆอยู่ แคนเอาแคนจังไดดี หาแคนเลเวลเยอะๆดูไหม เอา แคนเลเวลสิบห้าไม่มีล่ะ มันมีสูงสุดกี่นะ หืมเลเวลสิบสอง ลองค้นหาเลเวลสิบสามดูดิ เราจะมา มีด้วยโอ้โห แคนเลเวลสิบสามโคตรโหด แต่ทำไม ไม่มีใคร ทำไมยศมันน้อยจังวะ เป็นแคนเงียบๆล่ะ เจ้าส่งก็ไม่มีใครดีเลยนะ โอ้แคนโคตรโหด ผมเคยเปิดดูใน YouTube นะครับเห็น มีถึงแคนเลเวลสิบหกครับ เคยเห็นไหม ส่วนมากจะเห็นถึงแคนเลเวลสิบใช่ไหม มีเลเวลสิบสาม ของผมตันที่เลเวลสิบสามล่ะ เห็นอยู่แคนเดียว เรา เอาแคนเลเวลใดก็ได้เรา เลเวลสอง มีแคนไทยไหม ลองหาแคนไทยดูดีกว่า ชื่ออะไรดี นี่แม่ง นั่นไง ยังโอ้โหมีแต่เต็มหมดเลย อือหือ จะเยอะอะไรปานนั้น นี่ยังว่างอยู่ เขาจะรับเราไหมเนี่ย ไม่ส่งทหารไม่บอเตะอย่างเดียว กดเฮียอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหไม่มีใครส่งทหารเลยทำไมมึงไม่เตะบ้างวะเนี่ย ดูลูกน้องเขาไม่ไม่ส่งสักคนเลย ช่างแก้พูดเตะอย่างเดียว อืม นี่ขาดอยู่คนหนึ่ง ควายอืมชื่อเมืองนี่ชาล็อกมาก มึงด่าตัวเองหรือมึงชื่อควาย หรือมึงด่าใคร กี้เด็กไทยโอ้โห ชื่อบ้านนอกมาก กะดีกว่าไม่เอาดีกว่าแคนแคน รอให้ท่านผู้ชมแนะนำแคนมาดีกว่า ชื่อแคนอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะ ส่องส่องดูแคนไหนถูกใจก็เข้านะครับกูลืมผลิตทหารไว้นี่ไว้สัตว์ อืม ถ้าเจอแคลนที่ถูกใจก็จะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเนาะ อืม ก็เล่นสายเพชรดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เร่ง speed ในนี้บอยังเร่งไม่ได้เนี่ยว่ะโอ้โห ต้องอัพเป็นเลเวลสี่ก่อน เออ วันนี้ก็ จบต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากมันไม่มีอะไรทำจริงๆเนาะ รอผมจะไป หาอัพของอะไรนอกรอบนะครับ จะมา บุกให้ดูหรือมา แนะนำนะครับว่าผมไปไปบ้างเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับมา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you next day เจอปืนครับผม